ตัวนี้คือ iPad iPad Pro สิบสองจุดเก้า นะครับ แต่ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบห้า นะครับ ตัวนี้ลูกค้าแจ้งว่าเครื่องดับนะครับ ดับสนิทเลย ไม่ตอบสนองใดๆเลยนะครับ ทางร้านเรามีเครื่องรุ่นนี้ สอง ตัวเลย แต่ตัวนี้เป็นตัวน่าจะเป็นปี สองพันสิบแปด นะครับ ตัวใหม่กว่านะครับ ตัวนี้ชาร์จแบตไม่เข้านะครับ ตัวนี้เปิดติดชาร์จแบตไม่เข้า ทีนี้เราทำการเปลี่ยน ยู สอง เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ คราวนี้เรามาดูตัวนี้กัน ว่าเครื่องมันดับ เราจะ เราจะเช็คยังไง วัดยังไง ซ่อมยังไงกันนะครับ อันดับแรกต้องแกะให้ได้ก่อนนะครับ ไว้ตรงนั้นแล้วก็หาอีกนะฮะ <laughs> วินรู้ใจนี่หว่า มันพี่จะวางตรงไหน
จดเลยอ่ะจดเลยอ่ะ
เช็คกล้อง แล้วก็ใส่ซิม แล้วก็เช็คโทรเข้าโทรออก เช็คชาร์จ
เป็นพินนะจ๊ะ ไม่ใช่
ไม่ถูกเหรอ
เขาบอกพิน บอกเป็นพินก็ใส่เป็นรหัสไปรษณีย์
อันนี้ก็ต้องแกะระวังระวังจอให้ลูกค้าด้วยนะครับ ตอนนี้อาจจะใช้เวลาในการแกะนานหน่อยนะครับ ทีนี้จอก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าทีนี้ ทีนี้ก็หน้าจอแกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าคราวนี้เราก็มาดูว่าไอ้บอร์ดตัวนี้มันช็อตมันช็อตแบบไหนนะครับทำไมมันถึงไม่ติด อันดับแรกเราก็ต้องเอาขั้วแบตขึ้นมาวัดจับ supply ดูการกินกระแสของเครื่องนะครับ ว่าเครื่องมันกินกระแสแบบไหนหรือว่ามันตัด ครับ ถ้าเครื่อง supply ตัดเลยถ้าเครื่องดับเพราะ วี ซี main ช็อตก็หาจุดเสียนะครับหาจุดช็อตให้เจอนะครับ แล้วก็หาเจอแล้วก็ทำการแก้ไขนะครับ จะง่ายหน่อย แต่ถ้าดับเพราะอาการอื่นก็จะยากหน่อย ขั้วแบตก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ขั้วแบตเตอรี่ เราก็เอาออกนะครับ เอาออกแล้วเราก็ ใช้ supply คีบแทนแบตเตอรี่ดูนะครับ supply มันจะบอกเราได้ว่า เครื่อง กินกระแสไฟแบบไหน Unlimit โอเคครับ Unlimit Max แกะเครื่องดับ เอ็ก เอส นึกว่าไม่จบ จบเฉย นี่ผมก็จะลองจับ จับกาวนะครับดำนะครับแล้วก็เอาลองเอาแดงเข้าไป จับที่ขั้วแบตดูนะครับ ที่ขั้วแบตปรากฏว่าขั้วขั้วล่างนี่ช็อตนะครับ ไม่แน่ใจว่าขั้วล่างเป็นบวก อันนี้ช็อตสองขั้วเลยนะครับ นี่ supply ตัดช็อตสองขั้วเลย supply ตัวนี้ตัด ห้า แอมป์เต็มนะครับ ตัด ถ้าแบบนี้ วี ซี ซี main น่าจะช็อตอยู่นะครับ เราก็จะหาตัวเสียให้เจอแล้วก็ทำการแก้ไขนะครับ วี ซี ซี main มีหลายตัวในวงจรนะครับ ถ้าเกิดเป็นตัวเล็กๆ จุดเล็กๆของมัน มีปัญหาเราก็อาจจะแก้ไขโดยการเอาออกไม่ต้องวางก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องหาให้เจอนะครับ อาจจะใช้กล้องหน่อยนะครับ อันนี้ส่องด้วยกล้อง ส่องตาเปล่าด้วยกล้อง อันนี้หาจุดไม่เจอนะครับ ก็อาจจะต้องได้หาด้วยการจ่ายไฟนะครับ เกิดหาด้วย จ่ายไฟเข้าที่ตัว เมนบอร์ดนะครับ ผมใช้กล้องส่องอาจจะบังวิดีโอหน่อยนะครับ อันดับเราก็ต้องหาลายที่มันเป็นลาย วี ซี ซี main ให้เจอก่อนนะครับ ว่ามันช็อตจุดไหนนะครับ ตัวนี้เป็น iPad สิบสองจุดเก้า ซีรีส์ปี สองพันสิบห้า สองจุดเก้า นิ้ว
อ่าให้ดูแล้วบอก ตอนนี้ใช้เวลานานไหมพี่
อ่า ตัวนี้ผมเจอเส้นทาง วี ซี ซี main แล้วนะครับ แต่ว่าผมจะหาโดยการจ่ายไฟหาตัวร้อนนะครับ เส้นทาง วี ซี ซี main ก็ดูจากวงจรนะครับ เทียบเอานะครับ
ขอเครื่องหน่อยค่ะ โอ้โหเร็วของปอยปะเนี่ยสิบสองจุดเก้าใช่ไหม
ใช่
เนี่ยเฉพาะอันนี้กำไรเป็นเป็นแปดพันแล้วเนี่ยของพี่ใหญ่
ตัวไหน เครื่องใคร พี่ไม่ได้ซ่อมเครื่องให้ปอยเลย
พี่ใหญ่สวัสดีค่ะ
สวัสดีดาวว่าไง
กดไม่ขึ้น
เอาอีกแล้
กดอะไรไม่ได้เลย ยังไม่ได้ร่วงไม่ได้อะไรเลยนะ
ว ดาวพี่ติดกันเดี๋ยวพี่ดูให้ได้ไหมเดี๋ยวพี่แกะดูใหม่ อืม อันนี้เราก็ทำการจ่ายไฟเข้าไปนะครับ เพื่อหาจุด C เดินตรงเข้าไปข้างในนะครับ นี่รู้สึกว่าจะมีจุดร้อนอยู่แถวๆนี้นะครับ เราก็ใส่ฟลักเข้าไปหาดูนะครับ วิดีโอ มองไม่เห็นนะครับ เราต้องขออนุญาตใช้กล้องอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวนี้เจอจุดช็อตแล้วนะครับ จ่ายไฟเข้าไปหาตัวร้อนนะครับ เจอจุดช็อตเรียบร้อยแล้วนะครับ เจอจุดช็อตแบบนี้เราก็ C มีหลายร้อยตัวนะครับ ในวงจรนี้ มี C รั่วอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ ก็เอาออกนะครับ
iPhone เอ็กซ์ เอส
วินอะไรหาอะไร แบต เอ็ก เอส เหรอ
เอาอันสีสีฟ้านั่นใช้ได้ไหมครับ
ทำไมต้องใส่แบตใส่แบตเพื่อ
จะลองใส่แบตดูครับเพราะว่าผมจับ supply แล้วมันกินไฟปกติ
อ๋อ
และเปิดเครื่องเปิดติดเข้าหน้าหลักได้ด้วยครับ
อ๋อ
ฮัลโหล ครับผมติดต่อได้แล้วครับ ครับผมครับสวัสดีครับ
อ้าวไม่เจอ
อ๋อแล้วเอาใช้นี่ได้เลยใช่ไหมพี่
ไม่ใช่ อ๋อตัวนี้ ได้ดาวนะ ตัวนี้ใช่แล้วนะครับเมื่อกี้ครับแต่ว่าเราจับเราใช้ supply จับมัน เราใช้ตัวมิเตอร์เข็มจิ้มวัดมันจะมีเสียงเฉยๆนะครับแต่ว่า ค่าไดโอดมันใกล้เคียงปกติแล้วนะครับ ได้ร้อยศูนย์จุดหนึ่งนะครับประมาณศูนย์จุดหนึ่ง
อ๋ออันนี้มันแบตเพิ่มแอมป์นี่ใช่ไหมพี่
แบตเพิ่มแอมป์
ว่าอยู่ทำไมก้อนละตั้งเจ็ดร้อย อ๋อลองเฉยๆนะโอเค ลองเสียบเอาไปชาร์จ
หลังจากที่ผมเจอจุดเสียแล้วผมก็มั่นใจนะครับว่าตอนนี้ น่าจะผ่านแล้วผมก็มาลองใส่จอ กดแบตแล้วก็เสียบชาร์จดูนะครับ
ชาร์จเข้าแล้วพี่เปิดติดแล้ว
อ่าตอนนี้ Apple ขึ้นแบบนี้ก็แสดงว่าเครื่องกลับมาทำงานแล้วนะครับ ถอดสายดูก็ติดอยู่แสดงว่า อันนี้เครื่องติดรหัสนะครับ ก็ทัชสกรีนจิ้มได้นะครับ แล้วก็จิ้มดูสักห้าตัวแล้วก็ลบ
เฮ้ยแล้วเจ็ดพัดได้ไหมพี่วันนี้
เจ็ดพัดยังไม่ได้เลยต้อม เนี่ยทัชสกรีนจิ้มได้นะครับ เดี๋ยวผมขอรหัสลูกค้ามาแล้วก็อันนี้อีกรอบหนึ่ง
แล้วรุ่นเดียวไหมพี่ใหญ่
อ่าตอนนี้ก็ไม่ตัวนี้ตัว สองพันสิบห้า
เดินเข้ามาจะขโมยเมื่อก่อนพี่เดินเข้ามาขโมยขนมทุกวันเดี๋ยวนี้กินไม่ได้เมื่อวานได้ วันนี้ขนาดไหมนะ โอ้คนกล้าแล้วนี่หว่า แล้วเกมของเกมไหมนะ
นานไหมเหรอ ชั่วโมงหนึ่ง
ของลูกค้า
เกือบเกือบชั่วโมงอ่ะ
ถึงเครื่องนี้ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวลองจอปั๊บเดี๋ยวสิ
อ๋อลองจอแต่เปลี่ยนแล้วใช่ไหมคะ
อ่าเดี๋ยวลองจอเดี๋ยวจอ ก็ถ้าลองจอแล้วผ่านก็ประกอบเข้าเลยครับ ก็ประมาณ
ถ้าทดสอบจอผ่าน
ใช่ก็ประกอบได้เลย ขอรหัสใช่ไหม จะต้องเทสจับใช่ไหม
ครับผม
Alright, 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 okay.
เดี๋ยวพี่หนุ่มต้องใช้เครื่องใช่ไหม
ใช่ค่ะต้องใช้
งานเข้าแล้ว
สองวันแรกก็กดออ่างไม่ได้แล้วอ่ะ
เอ้าไม่รีบเอามาเคลมพี่
ยังไปได้อยู่ก็เลย ก็เลยไปเล่นเรื่อยๆ เพราะมันต้องใช้งาน อยู่ก็ทีนี้ล็อกเลย
โอ้ยจอหลุดแล้ว ตัวนี้เดี๋ยวผม อ่าเมื่อกี้มีปัญหานิดหน่อยนะครับ ประกอบแล้วจอแพรจอหลุดนะครับแต่ว่าตอนนี้เราก็แก้ไขแล้วนะครับประกอบเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เสียบชาร์จนะครับเสียบชาร์จก็ Apple ขึ้นแล้วนะครับเครื่องเปิดติดปกตินะครับตัวนี้ เครื่องเปิดติดแล้วก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ประกอบติดกาว ไว้ ให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจงานซ่อมกับทางร้านสามารถติดต่อมาได้นะครับเบอร์โทรแล้วก็ ไลน์ ไอ ดี ผมแปะไว้หน้าวิดีโอนี้นะครับ เพิ่มกาวให้ลูกค้าอีกนะครับ เพื่อให้มันอยู่แน่นดีนะครับ
You have a screen protector?
ฟิล์ม
Screen? You know, like screen
ให้ไปหาปล่อยเลย
later.
ให้ไปหาพี่ก่อน
You know, like this, like this.
นี่เราก็ติดกาวให้ลูกค้านะครับ
Okay.
นี่ก็เรียบร้อยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ส่งงานลูกค้าได้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจงานซ่อมกับทางร้านสามารถติดต่อมาได้นะครับ ขอบคุณครับ